สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาอัปเดตทิศทางของการใช้ Ai ในประเทศไทยแล้วก็ในโลกนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่เรียกว่ามาย้ำเตือนกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ หลายๆท่านก็คงจะเห็นความสำคัญของ Ai แล้วนะครับ ทีนี้ในวันนี้ก็มีผลการวิจัยนะครับออกมาเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ Ai ในประเทศไทย ซึ่งก็น่าสนใจมาก เอาละเดี๋ยวเราจะมาลองดูภาพรวมกันสักนิดหนึ่ง เพื่อจะเห็นว่าในอนาคตจะเป็นยังไงสำหรับ Ai ในการบริหารจัดการในองค์กรต่างๆ รวมทั้ง Ai ในการวิจัยด้วย ทีนี้ถ้าขออนุญาตย้อนไปตั้งแต่ปีที่แล้วก่อน Ai เนี่ยเพิ่งเข้ามาจริงๆประมาณปลายปี หกห้า นะครับ หรือว่าต้นปี หกหก ที่เป็น Generative Ai นำโดย ChatGPT นี่แหละสำหรับคนทั่วๆไป แต่แน่นอน Ai มันก็มาก่อนนั้นเป็น อ่า ยี่สิบ ปีแล้วแหละนะครับ แต่ที่เป็นมหาชนที่ใช้กันเยอะๆ ก็คงนับจริงๆ ก็คงตั้งแต่ต้นปี หกหก ทีนี้ก็มีผลการวิจัยนะครับออกมาเรื่อยๆ ตั้งแต่ปี หกหก ก็มีบริษัทที่ปรึกษาต่างๆ มีผลการศึกษาออกมาเป็นระยะระยะนะครับ โดยเฉพาะ McKinsey นะครับ แล้วก็บริษัทที่ปรึกษาอื่นๆนะครับของต่างประเทศ แต่วันนี้ก็มีผลการวิจัยที่เกี่ยวข้องกับคนไทยด้วยก็เลยน่าสนใจ เอาละผมขออนุญาตย้อนภาพใหญ่สักนิดนึงก่อน ผลการวิจัยเมื่อกลางปีที่แล้ว กลางปี หกหก ซึ่งเป็นผลการวิจัยช่วงแรกๆอ่ะช่วงนั้นจุดโฟกัสของงานวิจัยเนี่ยนะครับเกี่ยวกับการใช้ Ai เนี่ยจะไปอยู่ในเรื่องของความกังวลนะครับเกี่ยวกับเรื่องว่า Ai จะมาทำงานแทนคนอ่าจะทำงานตำแหน่งหน้าที่ไหนยังไงได้บ้างนะครับแล้วก็รวมถึงการกังวลในเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคล หรือข้อมูลองค์กรที่อาจจะรั่วไหลนะครับเนื่องจากว่า Ai เขาก็จะเอาข้อมูลเหล่านี้นะไปเทรนนะครับความกังวลส่วนใหญ่ก็อยู่แบบนั้นนะครับแล้วแล้วก็จะมีคำถามบางอย่างนะว่าเอ๊ะจะต่อต้านหรือจะเข้าร่วมนะครับนะประมาณนั้นนะครับเมื่อกลางปีที่แล้ว ทุกอย่างก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับจนมาถึงปลายปี หกหก นะครับน้ำหนักเนี่ยมันก็เริ่มมาถึงในเรื่องของการประยุกต์ใช้ Ai มากกว่าแล้ว ความกังวลในเรื่องต่างๆเนี่ยก็มีความลดน้อยถอยลงบ้างนะครับแต่ก็เริ่มมีการพูดถึงเรื่องลิขสิทธิ์นะครับเรื่องเรื่องเรียกว่ายังก้ำกึ่งกันยัง ห้าสิบห้าสิบ นะยังก็กล้าๆกลัวๆนะครับแต่ก็ดีขึ้นดีขึ้นจนมาถึงปัจจุบันอ่าตั้งแต่ปีหกเจ็ดนะครับตั้งแต่มกราเป็นต้นมาโอ้โหตอนนี้เนี่ยงานวิจัยการสำรวจต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นมากมายนะแล้วก็มาจนถึงปัจจุบันนะครับว่าก็มีผลตอบรับในเชิงบวกมากขึ้นมากขึ้นแล้วดูเสมือนว่ามันคงไม่มีกระแสอะไรที่มาหรือจะมีสิ่งใดที่จะมากั้นกระแสของ Ai อีกต่อไปนะครับนั่นหมายความว่าณปัจจุบันเนี่ยโลกได้เข้าสู่ยุค Ai อย่างเป็นทางการ เนื่องจากว่ามีมหาชนกลุ่มใหญ่นะครับเริ่มรับเรื่องนี้เข้ามาในชีวิตประจำวันนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตพูดถึงโมเดลสักโมเดลหนึ่งนะครับก่อนที่จะไปดูผลสำรวจของประเทศไทยกันนะครับโมเดลนี้เนี่ยเรียกว่า diffusion of innovation นะครับหรือว่าทฤษฎีการแพร่กระจายของนวัตกรรม หมายความว่าทุกๆนวัตกรรมในโลกนี้นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นไปตามทฤษฎีนี้นะครับการแพร่กระจายของนวัตกรรม นะครับ Ai ก็เป็นนวัตกรรมหนึ่งนะครับลักษณะของโมเดลเป็นแบบนี้ครับทุกท่านนะครับหรือถ้าใครดูโมเดลนี้นะครับแล้วจับประเด็นได้เนี่ยผมว่าเป็นโอกาสนะครับที่เราจะใช้ประโยชน์นะครับจากเทคโนโลยีต่างๆเอาละครับโมเดลนี้มันจะเริ่มตั้งแต่ฝั่งซ้ายมือนะครับหรือว่า Innovator นะครับสีฟ้าอ่อนๆเนี่ยครับนะ Innovator ก็คือเวลามีนวัตกรรมอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่นะครับนะช่วง Innovator เนี่ยอาจจะอยู่ในห้องแลบจะเป็นคนกลุ่มเล็กมากๆนักวิทยาศาสตร์นักทดลองถ้าทำสำเร็จเนี่ยก็จะขยับมาครับเป็น Early Adopter ก็คือคนกลุ่มแรกๆที่เริ่มรับมาใช้เริ่มเรียกว่าเป็นเวอร์ชัน beta นะคือเริ่มทดลองใช้เริ่มใช้แล้วแหละนะครับหลังจาก Early Adopter ถ้าเกิดว่ามันมีความก้าวหน้านะครับแล้วมีคนอีกกลุ่มหนึ่งโดยเฉพาะกลุ่มใหญ่รับเข้ามาในชีวิตประจำวันนะครับในธุรกิจกลุ่มนี้เขาจะเรียกว่า Early Majority หรือว่าคนกลุ่มใหญ่กลุ่มแรกๆโอเคไหมครับอ่าหลังจากนั้นก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น mature เนาะคือจุดพีคถึงจุดนี้มันจะไม่มีคำถามแล้วแหละว่าจะใช้หรือไม่ใช้นะครับเพราะทุกอย่างมันจะไปหมดแล้วนะครับเทคโนโลยีก็ไปแล้วราคาก็สัมผัสได้ผู้บริโภคก็บอกต่อกันไปนะเกิดวัฒนธรรมที่จะต้องใช้สิ่งนี้แล้วนะครับก็จะนำไปสู่ late majority อ่ะกลุ่มนี้ก็คือคนกลุ่มใหญ่กลุ่มหลังที่จะนำเทคโนโลยีนี้มาใช้ในท้ายที่สุดครับใครก็ตามที่พยายามที่จะไม่ใช้นะต่อให้หลีกหนีหลบเล้นแค่ไหนก็ต้องใช้เขาเรียกว่ากลุ่ม laggard นะ laggard ก็คือกลุ่มที่ถูกบังคับให้ใช้อ่าผมยกตัวอย่างเลยนะกลุ่ม laggard อย่างในอดีตเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เรานะเออบอกว่าเนี่ยโทรศัพท์เนี่ยขอแบบจอขาวดำก็ได้นะเขาไม่ต้องจอสีหรอกหรือบอกว่าเนี่ยขอแบบปุ่มก็ได้นะไม่ไม่ต้องเป็นสมาร์ทโฟนไม่ต้องอะไรหรอกปัจจุบันนี้ท่านก็ใช้เหมือนเราทุกอย่างนะครับเรียกว่าถูกบังคับใช้โอเคไหมครับเอาละทีนี้เรามาดูนวัตกรรมแต่ละตัวเนาะมันจะมีกำแพงสีชมพูเนี่ยครับเป็นกำแพงกั้นนะครับว่านวัตกรรมนั้นเทคโนโลยีนั้นมันจะไปต่อได้หรือไม่นะครับหรือไปต่อคนกลุ่มใหญ่ได้หรือไม่นะครับผมยกตัวอย่างเช่นอย่าง Metaverse นะช่วงโควิดนี่มาแรงมากเลย Metaverse โลกเสมือนต่างๆนะครับเนื่องจากช่วงโควิดเนาะค่ายใหญ่ๆต่างๆก็ลงทุนกันเป็นหลักหมื่นล้านเลยนะครับสุดท้ายก็เรียกว่าเจ๊งกันพอสมควรนะครับแล้วก็ล้มเลิกกันไปเกือบหมดแล้วนะครับก็คือผ่านด่านสีชมพูนี้ไม่ได้นะคนกลุ่มใหญ่ยังไม่ได้รับนะครับหรือพวก Hyperloop ต่างๆนะครับก็ยังผ่านนะครับเส้นสีชมพูนี้ไม่ได้นะครับแต่อย่างรถ อี วี อ่ารถยนต์ อี วี ของเราเนี่ยนะครับตอนนี้ก็มาสู่ Early Majority เรียบร้อยแล้วคนกลุ่มใหญ่รับเรียบร้อยแล้วนะอีกหน่อยคนกลุ่มใหญ่กว่านั้นก็จะรับกันทั้งหมดเอาละเลือก Ai แล้วครับถามว่าปัจจุบันเนี่ย Ai อยู่ในสีอะไรครับผมลองให้ทุกท่านลองพิจารณานะครับนะครับอ่าว่าอยู่ในสีอะไรหลายหลายท่านบอกว่าอยู่ใน Early Adopter เนาะคนกลุ่มแรกๆอ่าที่ใช้บางท่านบอกว่าเป็นเริ่มมาสีเหลืองแล้วนะครับนะคนกลุ่มใหญ่กลุ่มแรกที่รับเข้ามา นะครับเอ่อผมเข้าใจว่าแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน หลาย ๆ ประเทศเนี่ยเริ่มมาเป็น early majority แล้วนะครับ อย่างประเทศที่ใช้เยอะ ๆ เช่นเยอรมันอังกฤษนะครับที่บอกว่ามีการใช้ Ai เยอะ ๆ เนี่ยแน่นอนเขาคงมาสีเหลืองตรงนี้แล้ว แต่บางประเทศอ่าเช่นยังไม่ได้มีนโยบายในระดับภาพใหญ่นะครับ ก็ยังเกิดความไม่แน่ใจนะอาจจะรับนะระดับของการวัดระดับของการรับนวัตกรรมเนี่ยก็ไม่เหมือนกันสำหรับผมเองนะครับคิดว่าประเทศไทยตอนนี้นะครับณเดือนประมาณมีนาคมนะครับถ้าใครฟังย้อนหลังนะครับมีนาคม หกสิบเจ็ดเนี่ยผมคิดว่าอยู่ในระหว่างเส้นสีชมพูนั่นแหละนะวัดก้ำกึ่งกันแล้วแหละนะครับในในบางเรื่องก็อาจจะไปบ้างแล้ว เช่นทางด้านการตลาดไปก่อนแล้วนะแต่อย่างการวิจัยเนี่ยยังยังฝ่าไม่พ้นนะครับนะทั้งทั้งที่ในระดับโลกเนี่ยเขาก็ยอมรับกันในวงกว้างนะครับเพราะว่าอย่างใน เอ พี เอ เนี่ยเขาก็ออกวิธีการอ้างอิงนะครับในวารสารต่างๆ ก็ออก guideline กันมาเรียบร้อยแล้ว คือเขาไปสีเหลืองกันแล้ว แต่ของเราเนี่ยรอเวลานิดนึง <laughs> แต่ยังไงเราก็จะตามไปแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครไปก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะมีคนตามมาครับนะเพราะว่ามันเทรนด์มันไปแบบนั้นแน่นอนแล้ว เพราะฉะนั้นมีแนวโน้มที่จะฝ่าไปโอเคไหมครับสมมุติว่ามันยังไม่ได้ฝ่านะหรือมันอยู่ต้นๆของสีเหลืองก็แล้วแต่นะครับ สิ่งนี้คือโอกาสนะครับที่จะสร้างเขาเรียกว่า competitive advantage ความได้เปรียบในการแข่งขัน ถ้าใครรับก่อนใช้งานก่อนให้เป็นประโยชน์นะครับก็มีโอกาสที่จะเป็นประโยชน์กับตัวเอง เป็นประโยชน์ที่กับองค์กรกับธุรกิจแต่ถ้ารับช้าเราก็อาจจะได้ประโยชน์ครับในในในรูปแบบของ user แต่ถ้าเราจะใช้ประโยชน์นะครับจะให้องค์กรเราได้เปรียบในเรื่องต่างๆนะครับไปใช้ในการผลิตนะครับใช้ในการบริหารจัดการหรือแม้แต่การศึกษาก็การเรียนการสอนใครออกมาก่อน ก็มีโอกาสได้เปรียบก่อนนะก็แล้วแต่ว่าใครอยากถนัดแบบไหน แต่แน่นอนครับในท้ายสุดก็ต้องใช้อยู่ดี เอาละทีนี้มันก็มีงานวิจัยนะครับที่จะมายืนยันนะครับว่าเอ๊ะมันน่าจะไปถึงจุดไหนนะเพื่อให้ทุกท่านได้พิจารณานะครับว่าเราควรจะต้องปรับตัวอะไรยังไงนะครับณวันนี้ก็มีงานวิจัยของ Daily News นะครับขออนุญาตอ้างอิงต้องขอบพระคุณ Daily News นะครับฉบับวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม หกสิบเจ็ด นะครับก็ได้ออกผลการวิจัยนะครับ จริงๆก็เป็นการลงข่าวนะครับของบริษัท Amazon นะครับซึ่งเป็นผลที่ทำงานร่วมกับนะครับบริษัทที่ปรึกษาคือ Access Partnership ได้ทำการวิเคราะห์สำรวจการใช้ Ai นะครับในกลุ่มว่าประเทศต่างๆเนี่ยมีการใช้ Ai มากน้อยแค่ไหนนะครับก็เป็นงานกลุ่มแรกๆนะที่ผมว่าได้สำรวจของคนไทยด้วย โดยสำรวจเนี่ยในประเทศไทยได้สำรวจพนักงานเนี่ยกว่า หนึ่งพันหกร้อย คน แล้วก็ยังสำรวจนายจ้างอีก ห้าร้อย คน ผลการศึกษาน่าสนใจครับ โดยภาพรวมเนี่ยมองว่าคนไทยเนี่ยนะครับบุคลากรไทยเนี่ยที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่อง Ai เนี่ยจะมีโอกาสในการที่จะเพิ่มค่าจ้างหรือค่าตอบแทนนะครับมากกว่า สี่สิบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าใครมีทักษะความรู้ทักษะในเรื่องของ Ai เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับเงินเดือนของตัวเองเนี่ยนะครับสมมติว่าเงินเดือนจาก ห้าหมื่น มีโอกาสที่จะได้ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน หรืออาจจะมากกว่านั้น อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยนะครับต้องถามทุกท่านแบบนี้ก่อนครับโดยเฉพาะถ้าเป็นผู้ประกอบการนะวันนี้เนี่ยถามว่าองค์กรของเราเนี่ยนะครับถ้าจะรับพนักงานใหม่เนี่ยเราจะรับคนที่ไม่มีทักษะ Ai เข้ามาทำงานหรือเปล่านะครับถ้าท่านเป็นเป็นผู้ประกอบการนะหรือเป็นผู้บริหารเนี่ยถามว่าท่านจะรับคนที่ไม่มีทักษะเรื่อง Ai มาทำงานหรือเปล่าก็ไม่น่าจะใช่แล้วนะถูกไหมครับนะครับเอ๊ะภาคราชการแล้วครับตอนนี้รับพนักงานรับข้าราชการรับพนักงานราชการเข้ามาใหม่ตอนนี้เขาวัด Ai กันหรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจนะรัฐวิสาหกิจวัดกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแต่เชื่อว่าในระยะเวลาอันสั้นอันสั้นมากๆนะครับก็จะต้องมีการวัดการประเมินคนนะครับในเรื่องทักษะของ Ai แน่นอนนะครับแม้แต่การโปรโมชั่นอะไรต่างๆประเมินภายในเนี่ยก็ต้องมีเรื่อง Ai เข้ามาอย่างเร่งด่วนนะครับเป็นที่แน่นอนโอเคไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นก็เป็นเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่จะต้องเรียนรู้กันนอกจากนั้นแล้วเนี่ยผลการศึกษานะครับก็ยังบอกว่าพนักงานในประเทศไทยเนี่ยประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีความสนใจที่จะพัฒนาทักษะ Ai อ่านี่น่าสนใจ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อจำแนกเป็นกลุ่ม Gen Z ก็สนใจถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ กลุ่ม Gen Y สนใจ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Gen X เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่กลุ่มอย่าง Baby Boomer ครับไม่น่าเชื่อนะคือกลุ่มที่วัยเกษียณแล้วอะ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับก็บอกว่าสนใจนะที่จะพัฒนานะครับหรือลงทะเบียนเรียนในหลักสูตร Ai ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเพราะหมายความว่าณปัจจุบันนี้เวลานี้นะครับคนส่วนใหญ่พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วนะแต่ยังไม่ขยับยังไม่ไปนะบางคนก็ไปนะครับณปัจจุบันเนี่ยเป็นแบบนี้ครับนะ demand ก็คือความต้องการเนี่ยเริ่มไปแล้วแต่ปรากฏว่า supply supply ก็คือผู้ผลิตนะครับหลักสูตรอะไรต่างๆเนี่ยยังมีน้อยมากมหาวิทยาลัยเองก็ยังไม่ขยับเลยนะพวกออนไลน์ใหญ่ๆก็ยังไม่ขยับคือผลิตได้ช้ามากเราขาดคนในทุกระดับเลยนะในการผลิตเนี่ยแล้วก็เป็นเรื่องแปลกผมคิดว่าเป็นโอกาสในทุกๆฝ่ายเลยนะครับและโอกาสเนี้ยครับถ้าเราช่วยกันเนี่ยคือมันเป็นประโยชน์กับประเทศชาตินะไม่ว่าท่านจะเป็น user ที่ดีเป็นผู้ผลิตสิ่งที่เกี่ยวข้องกับ Ai ที่ดีเป็นผู้ประกอบการก็แล้วแต่เพราะถ้าเรายิ่งช้าเนี่ย gap ของเรากับต่างประเทศเนี่ยนะครับมันจะยิ่งกว้างขึ้นกว้างขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในทุกๆมิติไม่เฉพาะเรื่องวิจัยนะครับนะผมคิดว่าเรามีความสำคัญเร่งด่วนนะครับทีนี้พอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยโอ้โห เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าเราไปเทียบกับโมเดลตะกี้ครับมันจะสื่อสารมันจะบอกอะไรแล้วครับอ่ามันก็จะบอกว่ามันใกล้จะระเบิดเต็มทีแล้วนะนะผมบอกว่ามัน Ai เนี่ยมันใกล้จะระเบิดระเบิดเต็มทีแล้วก็คือว่ามันกำลังจะเข้าสู่ early majority อย่างเป็นทางการคือคนกลุ่มใหญ่พร้อมจะรับและเวลามันมาเนี่ยมันจะมาแบบมโหฬารนะครับมันจะเข้ามาแบบจนรับไม่ทันนะคือ demand นะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดว่ารัฐบาลหรือกระทรวงนะครับออกนโยบายอะไรมาเนี่ยนะความต้องการในการ training ความต้องการในการเรียนรู้ต้องการใช้เนี่ยมันเยอะมากนะครับรวมทั้งในการปฏิบัติด้วยนะครับมันก็จะมาแน่นอนนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยบริษัทต่างๆก็ลงทุนกันมากมายในเรื่อง Ai เอาละครับทุกท่านครับไม่อยากให้ตื่นตระหนกนะแต่อยากให้ตื่นตัวนะครับตื่นตัวแล้วเขาเรียกว่าต่อเติมนะก็คือเริ่มเอา Ai มาใช้นะครับในโลกยุคนี้เป็นยุคแห่ง intelligence นะครับหรือยุคแห่ง wisdom ความหมายของมันก็คือว่ามันอาจไม่สำคัญนะว่าใครจะรู้มากกว่ากันแต่หมายความว่าใครสามารถแปลงความรู้ที่มีอยู่ไม่ว่าจะมากจะน้อยก็แล้วแต่นะครับให้เกิด output บางคนอาจจะไม่ได้รู้เยอะแต่ไม่ได้บอกว่ารู้เยอะแล้วไม่ดีนะอาจจะรู้ไม่เยอะแต่สามารถสร้างผลลัพธ์ได้ดีนะครับเช่น generate ภาพเป็นนะก็สามารถ generate ภาพขายหรือใช้งานได้เขียนบทความเป็นจาก Ai ก็เอามาใช้ประโยชน์ได้เป็นต้นใช้ทำวิจัยเป็นเอามาใช้อาจจะไม่ต้องรู้ครอบจักรวาลนะครับนะเพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสก็ไม่อยากให้ตื่นตูมนะแต่ตื่นตัวเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้ถ้าบอกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคงตื่นตัวกันแล้วแหละเทียมกันใครจะต่อเติมหรือเอามาใช้งานนะครับก็หวังว่าทุกท่านนะครับ จะใช้ Ai นะครับให้เป็นประโยชน์กับตนเองนะครับใช้ Ai ให้สนุกมีคุณภาพนะครับแล้วก็ใช้ Ai อย่างมีจริยธรรมจะทำให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับแล้วโปรโมชั่นนี้มีไม่นานนะถ้ารอไปอีกสองปีสามปีเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆก็จะเปลี่ยนแปลงไปอีกในอีกรูปแบบหนึ่งในอีก สองถึงสาม ปีอาจจะไม่มีใครพูดถึงเรื่อง Ai แล้วก็ได้เพราะมันอยู่ในชีวิตประจำวันก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับในการใช้ Ai และใช้ Ai อย่างมีจริยธรรมครับสวัสดีครับ